น้องอย่ากวนยายสิลูก
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูเป็นเพื่อนให้
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บอย่าเกรง
ไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆอ่ะไม่เจ็บ
เก็บแค่เอาขึ้นเนอะ มันติดน้ำเนี่ยเลย
ไม่เจ็บ
มันจับแล้วก็สะดุ้งแล้วอ่ะ
มันตั้งอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่
อย่ากลัวดิ
มันอยู่มาดูกเล็กเนี่ย มันมีภาพให้ดู
ป้าจะทำไหมอ่ะเขาบอก
ภาพมันดีอยู่นะ
เราให้การก่อน
ทำ
โอ้พ่อได้รางวัลด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขึ้นเนอะขึ้น
เห็นไหมเนี่ยดังป๊อกเลยไหม
ขึ้น ขึ้นเนอะขึ้น ขึ้น
เห็นไหม
เจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
ขึ้น
เย็นๆนะ
เออ
เห็นไหม
มันอยู่ลุมพี่น้องมันต้องเอาขึ้นบนพี่น้องอ่ะ ขึ้น เออนี่เห็นไหม
เห็นไหมขึ้นแล้วไหม
ได้แล้วมันนี่นะขึ้นตรงนี้แล้ว
โอ้เส้นเลือด
อืมอืมอืม
แค่นั้นแหละ
เนี่ยเห็นไหม
แค่ทำแค่นั้น
เอาขึ้นแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ที่มันจะตึงๆเจ็บๆหน่อยใช่ไหม
เร็วอ่ะ
รู้สึกไงบ้างแม่ตอนนี้
เมื่อวานก็มาพิษณุโลกอ่ะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
เอ้ยไม่ใช่ยาแต่อย่างเงี้ย
มันจะคล่องดูดู ฟังมาดิ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกไหมตอนที่เขาจับ
เออ
เออ
มันเจ็บๆตึงๆนี่
มันเออมัน มันปื๊ดขึ้นมาไง
ไม่มีบันนี้นั่นน่ะไม่เจ็บน่ะมันขึ้นบนหรอเห็นไหม
แล้วเมื่อกี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้มันขึ้นพี่เราเนี่ย
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องผ่าเห็นไหม
เออมันต้องผ่า
เห็นไหมไม่ต้องผ่า
เอาทับดูสิบันนี้
เออได้ละ
นั่นเห็นไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วอ่ะเออ
นั่นมันพับได้แล้วนะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้มันขึ้นบนล้อ มันหันได้แล้วนอนก็ไม่เจ็บปุ๊บขึ้นไปเลยนะ
ที่จับเจ็บเลยอ่ะใช่ไหม
เออเมื่อกี้ถูกตอนแรกสะดุ้ง
เอ้า มันแบบอย่าง
อ๋อก็คือลูกสะบ้ามันลงตกมาใช่ไหมฮะ
เออไปหาหมอเขาว่ามันเสี่ยมมันตกมาอยู่ขาเล็กก็ต้องไม่ดูขาใหญ่เนี่ยมันจะมีภาพให้ดู
อ๋อ ครับ
คือลูกสะบ้าใช่ไหมคะคุณ
อ๋อครับ
จ้า
ป้า
ภาษาหมอเขาว่ามันเสี่ยม เพราะเขาเราไม่เสี่ยมมันตกล็อกมันลงอยู่ลูกเล็กเขาต้องไปดูใหญ่ หมอจะผ่าลูกเดียวนี่แบบ
ใช่ใช่ใช่
หายก็หายไม่หายก็คือไม่หาย ห้าสิบห้าสิบ แต่ของเรานี่ทำได้หมุนได้ เราก็ไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บแล้ว
เออขยับอย่างนี้ไม่
อ่า เจ็บแล้วเนี่ย
เออ
ทำง่ายมานี่นะทำ
คุณแม่
นั่นนะ
ทำเลยมาแล้ว
เอาดูตัวนี้มานี่
เอาดูดูครบ
ทำจริง
มันก็ต้องเก็บเนาะมันเป็นนานนี้เราติดอยู่ที่ดู
นี่ก็เป็นใช่ไหม
มันต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อเขานี่ก็ตกจนใช่ไหม
เออมันอยู่ที่ขาเล็กเหลี่ยมด้วยมันดูมันต้องอยู่ตรงใหญ่เลย
แล้วจะตกลงมาอีกไหมครับ
ไม่ตกพ่อ
แล้วพ่อก็ไม่เป็นนั้นแล้วน่ะที่มา
เหมือนกันหรอ
ครับเป็น
เก็บแต่เอาขึ้นมาแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้กลับไปกึ๊ด กึ๊ด ขึ้น เออฟัง
โอ้โหดัง
ฟัง อึดได้แบบนี้นะ
เสียงดังเลยนะ
เออมันจะขึ้นเลยมันขืนเหมือนลูกหมากรถเนี่ยมันขืนล็อกมัน แต่ทุกวันมันมีแต่หมอนวดมันมีหมอกดเส้นดู ฟังได้ยินไหม
เจ็บอะไร ปิดปาก
หลานเลย นี่เนาะดูนี่ นั่นเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เห็นเนาะขึ้นพี่แล้วมัน้
โอ
มันหมุนแล้วเอาพับดูซิมัน
สบาย
นั่น
เออเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
กัน
มันจะคล่องเลย
บอกว่าถ้าแม่หายแล้วทีนี้จะพาเที่ยวรอบประเทศไทยแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม หายเนี่ยเห็นหมอหมอจะผ่าลูกเดียวนี้ อันนี้อยู่ที่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้มันขึ้นบนแล้วนะมันก็ต้องหมุน
ตรงนั้นบวมอ่ะ
คือนั่น
มันปุ๊ดไปแล้วนี่
แล้วเวลาที่มันบวมๆนั่นคืออะไรคะคุณป้ามันอักเสบ
ขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ปล่อยเลือดนะมาห้องนี้มันกลับ
อ๋อเลือดมันไหล
มันจะลงเดินเนี่ยมัน
อ๋อเลือดมันก็เลยไหลไม่
เออเลือดไหลมัน
มันก็เลยบวมเนี่ยเหรอ
มันมันเลยบวมมันนี่ตัวนี้เขาไม่หมุน
แล้วมันปวดมาถึงนี่เลย
พี่พี่
เออแล้วจะปวดตามเลยมันนี่เอาแต่แข็งมันนี่
แต่ว่าไม่ต้องนะ
แข็งอย่างนั้น
ของพี่ไม่ต้องนะ
เก็บจะเก็บเราขึ้นแป๊บเดียว
แต่ใจมันเห็นว่ามีคนมาเปิด แต่คนที่เขาเปิดอ่ะคือเขาขึ้นรถคันผิด แต่เราไปเข้าใจว่า
นี่นะครับ บ้านยายุ่นจับเส้นนะครับ อยู่ที่อำเภอ นาด้วงจังหวัดเลย ใครที่จะเดินแล้ว ลงการน้ำหนักไม่ได้ลงน้ำหนักไม่ได้เจ็บหัวเข่าลงแล้วก็ เดินขยักขยักหมอบอกให้ผ่าแล้วก็ อย่าเพิ่งผ่านะครับ ลองมาที่นี่ก่อน จังหวัดเลยใกล้นี่เองนะครับ พ่อผมก็เกือบผ่าไปแล้วมาที่นี่หายครับ
แต่อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้แล้วว่าระบบรีโมทเราไม่ดีอ่ะ ล็อกแล้วแต่ไม่ทำงาน
ไม่ใช่โรงเรียน อย่างนี้ไม่เอา
ตอนนี้อยู่ปั๊ม
แต่อย่างนี้
ประเด็นอ่ะ คือน่าจะเป็นลักษณะตอนที่ ถ้ามันอย่างเงี้ยมันเดินสักพักหนึ่งมันล็อก
โล
ถ้าเป็นต้องจังหวะรถเดินมาเปิด
นี่จะเก็บอยู่ตรง